ปัญหาความขัดแย้งญี่ปุ่นจีนไต้หวันไม่ใช่แค่ปัญหาการเมืองระดับโลก แต่มันลามไปถึงห่วงโซ่อุปทานการผลิตชิป และเส้นทางเดินเรือหลักของโลก ต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่น ซานาอิ ทาคาอิชิ ได้ขึ้นแถลงการณ์ครั้งแรกในสภา และมีคำพูดเชิงยั่วยุประเทศจีนหลุดปากพูดสิ่งที่ผู้นำญี่ปุ่นคนก่อนๆไม่เคยพูดออกมา เธอกล่าวว่าหากจีนใช้กำลังกับไต้หวัน นี่คือสถานการณ์ที่คุกคามความอยู่รอดของประเทศญี่ปุ่น และกองกำลังป้องกันตัวเองของประเทศ อาจจำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ปกติแล้วญี่ปุ่นเองใช้กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ วิธีความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์ คือไม่บอกว่าจะช่วยหรือไม่ช่วย ครั้งนี้ทาคาอิจิพูดเหมือนกับปักธงรบกับประเทศจีน จีนเลยโกรธจัด และมองว่าญี่ปุ่นกำลังฟื้นคืนชีพ ความเป็นทหาร ยุคจักรวรรดินิยม ซึ่งเป็นแผลเก่าที่เจ็บปวดในอดีต จีนโต้กลับประกาศเตือนภัยไม่ให้พลเมืองชาวจีนไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น และมีการแบนสินค้านำเข้าประเภทอาหารทะเลจากประเทศญี่ปุ่น ไม่เพียงแค่นั้นซานาเอะ ทาคาอิจิ ได้ประกาศนโยบายที่เร่งด่วนเพิ่มงบประมาณกลาโหมของปี 2026 ซึ่งไม่ต้องรอให้ถึงปี 2027 แต่ต้องการจะเพิ่มงบประมาณกลาโหม 2% ของ GDP ตั้งแต่ปีหน้าเลย หลังจากที่จีนโกรธประธานาธิบดีไต้หวันไล่ชิงเต๋อก็ประกาศงบกลาโหมพิเศษ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อเตรียมตัวทำยุทธศาสตร์เม่น ก่อนที่อเมริกาจะเข้ามาช่วยเหลือ ความขัดแย้งระหว่างญี่ปุ่นและจีนไม่ใช่แค่ปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ มันคือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกจับตามอง โดยถ้าจีนใช้มาตรการปิดล้อมรอบๆเกาะไต้หวัน มันกระทบเส้นทางเดินเรือหลัก นับว่าเป็นเส้นทางสำคัญเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมากกว่า 90% จากประเทศตะวันออกกลาง เรือน้ำมันพวกนี้มันจะต้องวิ่งผ่านทะเลจีนใต้ ผ่านไต้หวันแล้วขึ้นถึงประเทศญี่ปุ่น ถ้ารอบๆเกาะหรือเส้นทางเดินเรือนี้ถูกปิด เรือต้องวิ่งอ้อมไปไกลมากทางมหาสมุทรแปซิฟิก ต้นทุนพลังงานของญี่ปุ่นก็จะสูงขึ้นทันที กระทบกับโรงงานภาคอุตสาหกรรม ความสามารถในการแข่งขันของสินค้าญี่ปุ่นในต่างประเทศก็จะลดลงด้วย พอญี่ปุ่นส่งออกไม่ได้ บริษัทหลายบริษัทในญี่ปุ่น ที่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญและครองเทคโนโลยีบางอย่าง อย่างชินเอสุเคมิคอลผู้ผลิตซิลิคอนเวเฟอร์คุณภาพสูง และน้ำยาไวแสง ระดับโลกส่งออกให้กับบริษัท TSMC ในไต้หวัน และโตเกียวอิเล็กตรอน ผู้ผลิตเครื่องเคลือบน้ำยา ที่ใช้ในการสร้างลายวงจรขนาดเล็ก ระดับนาโนเมตร และครองตลาดโลกมากกว่า 90% บริษัทพวกนี้ผลิตส่งให้กับบริษัท TSMC ที่เป็นโรงงานรับจ้างผลิตชิปในไต้หวัน เขาผลิตชิปให้กับทั่วโลก โดยครองตลาดมากกว่า 70%และมีลูกค้าสำคัญอย่าง Nvidia Apple สิ่งที่กระทบตามมาเป็นทอดๆในวงกว้าง ก็คือถ้าญี่ปุ่นส่งออกไม่ได้ TSMC ผลิตชิปไม่ได้ อเมริกาก็จะนำเข้าชิปไม่ได้ และส่งขายทั่วโลกไม่ได้ เพราะ Nvidia GPU หรือ Google TPU ก็ต้องอาศัย TSMC หรือแม้แต่ Apple เองก็ตาม พออเมริกาไม่มีของขาย รายได้และกำไรของบริษัทก็จะตกลง เพราะห่วงโซ่อุปทานการผลิตชิปถูกตัดขาดไปทั้งหมด จากเหตุการณ์ความตึงเครียดตรงนี้